กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขแนะ ผู้ผลิต ผู้ประกอบการร้านอาหาร แผงลอย และผู้บริโภค ควรใช้ภาชนะเก็บน้ำแข็งที่สะอาด และถูกสุขลักษณะ เพื่อลดการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์ ที่อาจส่งผลต่อสุขภาพที่ตามมา โดยผู้จำหน่ายน้ำแข็ง ต้องคำนึงถึงความสะอาดและปลอดภัย โดยเฉพาะการเก็บรักษาความเย็น และภาชนะสำหรับบรรจุน้ำแข็ง ห้ามใช้แกลบ ขี้เลื่อย กระสอบ กาบมะพร้าว เสื่อ ในการห่อหรือปกคลุมน้ำแข็งเด็ดขาด โดยภาชนะที่ใช้บรรจุน้ำแข็งต้องสะอาด ไม่มีจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรค หากเป็นน้ำแข็งที่บรรจุในถุงพลาสติก จะต้องเป็นพลาสติกที่ไม่มีสี และไม่บรรจุในถุงพลาสติกที่ผ่านการใช้มาก่อน หรือเป็นถุงที่เคยบรรจุสารเคมีมาก่อน เช่น สารเคมีจำกัดศัตรูพืช หรือปุ๋ย เป็นต้น ถ้าบรรจุในถังน้ำแข็ง ต้องเป็นถังที่บรรจุน้ำแข็งเพียงอย่างเดียว ห้ามมีอย่างอื่นแช่ในถังน้ำแข็ง จะมีได้ก็เฉพาะที่ตักน้ำแข็งที่มีด้ามเท่านั้น หากจะใช้น้ำแข็งเพื่อแช่น้ำดื่ม น้ำอัดลม เครื่องดื่มต่างๆ ผักหรือเนื้อสัตว์ ควรแยกแช่ต่างหาก ไม่ควรนำมาแช่รวมกับน้ำแข็งที่ใช้ในการบริโภค